พี่ตีเขาเป็นคนญี่ปุ่น
รู้ได้ไง
เขาตั้งญี่ปุ่น เขาเข้าไปส่อง
อุ้ยเหี้ย
เอาเหี้ย เอายิงอยู่นะ
ข้างบนก็มี ช่วยกูด้วยไอ้ตี
นี่นะไอ้นนท์
ข้างบนข้างบนยิงช่วยกู
โอ้ย
เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บข้างบน
มาจากทางบีมาจากทางบี
อุ้ยไอ้เหี้ย
อยู่บีสอง
มาจากทางบีตัวนึง
อะไรวะไปวางดิเฮียจะเดินทำเฮียอะไรควาย
บีบี
นิ่งทำที่อะไร
นิ่งไงรอให้ตีมันตายเฮีย
มันมาแล้ว
เสียง มาไล่ตี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตีไม่ยิงอ่ะ
กูจะรอจังหวะดีๆ อ๋อ
เออไอ้เนี่ย
อันเนี้ยเอาจริงนะเซน
เจ็บเอา
อืม
ไอ้เพชรเนี่ย
จริงนะ
ไง ต้องกระตุ้นต้องกระตุ้น ยิ้มยิ้มเขิน
เขินเลย
ทำหน่อยไม่ได้
ออกไปเปิดโปรแล้วมึงด่าดิด่าดิออกไปเปิดโปรหาพ่อเอาอะ
อ๋อ
แล้วไปด่ามันเป็นที่อะไร
ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวพวกเคียเนี่ยแม่งกวนตีน
ผมไม่ถือละถือทีไรผมตายตลอดเลยระเบิด
ไอ้เหี้ยกลายเป็นคนถือระเบิดแล้วต้องตายไอ้เหี้ยมึงต้องให้ตีเข้าก่อน
มันต้องคำสาปเนี่ย
อุปกรณ์สวยไง
เนี่ย
อุปกรณ์ซวยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วนารูโตะมันออกไปทำอะไรวะเนี่ย
ออกแปลงร่างเป็นเก้าหางเปล่า
เด็กเริ่ม
เจอคนถือระเบิดแล้ว
ไปข้างล่าง
You are my special
อุ้ยเอ้าโอ้โหมันเจ็บเจอ
แบงแบง โอ้
มาละโปโปมาละไอ้เหี้ยของจริง
อุ้ย
เออ
ไอ้เพชร
เฮ้ย
โปมาแล้ว
are my special เสียง
เพชรอยู่เฉย
เสียง
เอออยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ยอย่าหันดิหันหน้าพ่อมึงอะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ มึงอยู่เฉยดิโง่เอ้ย
มีไอ้นนท์
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเสียงเก็บเสียงหน่อย
อะไรของมัน
มีมีมี
อ้ำ อ๋ออ๋อติดติดเอา
ไปก่อนไปก่อน
ตาย
ตาย
สวยสวย
เฮ้ยสุดยอดเลยคุณอ้ำขอขอปืนขอปืน
ไหนเฮ้ยมีปืนมีปืนมีปืน
ตาย
สวยสวย
เอาเหี้ย
ก็ลอง
อ๋อ
เออ
นี่ไงโลกหลบแบบดิจิตอล
เออ เอา
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยมันมีตัวซ้อน อยู่บนบ้านมัน
ตายหนึ่ง บีเคลียร์ เอาแล้วเป็นเหี้ยอะไรไปตายทางเอกันเยอะจังวะ
ไม่น่าถือระเบิดเลยเหี้ย
เออตรงนั้นแหละ
มีระเบิดแล้วโยนใส่หัวแม่ง
เอ้าเชี่ย
เฮ้ย
เอ้าทำไมมันขนาดนั้นวะ เออเป็นความหวังมนุษยชาติ
ไอ้เหี้ยฝั่งมันยิงคมอยู่ข้างล่างเพชรข้างล่างข้างล่างบันไดไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างล่างอย่าอย่ามาทางกูอย่ามาทางกู
ล่าง
อย่ามาทางกู
มึงไปล่างบันไดอ่ะบันไดเมื่อกี้อ่ะ
เสียเปรียบเสียเปรียบ
เสียเปรียบใช่มึงอย่าทำเหมือนกูเว้ย
ยิงตรงบันไดเอา
พ่อมึงอ่ะ
เอ้า
มันเก็บ
ไป
เหี้ย
ห้ามันเก็บห้าเลย
เลยเหรอ
ให้กูโดดลงไปก็จบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เหมือนเดิม แล้วปืนมึง
เหมือนเดิมเหี้ยอะไร
ปืนปืนมึงใหญ่ด้วย
กูมีโอกาสแบบ
ปืนมึงใหญ่ด้วยมันทรงตัวยากเว้ย
ไม่กูมีโอกาส ไม่มึงฟังกูกูมีโอกาสที่ตั้งยิงได้ทันกว่ามันกูเดินออกไปยังยิงมันได้แค่ไม่กี่นัดเองไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอมึงมั่นใจเหรอ
กูมั่นใจดิเหี้ยเอ้ยแต่กี้นี่ยิงได้นัดเดียวเข้าหัวแต่ไม่ตาย
เอ้าเหี้ย
เจ็บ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 ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ก่อนเพชร
ไอ้เหี้ยทำให้กูตกใจตีไอ้สัตว์จะยิงลูกซองเล่นดิ บีเคลียร์เข้าบีได้
เจอ
ไอ้ตีตาย
ผมมาก
โอ้ย
นี่วิ่งหาพ่อมึง นั่นไง
ไอ้เหี้ยข้างกูไอ้สัตว์ก็ได้แต่มิดแล้วไอ้เหี้ย
แค่กิน
บอกแล้วเพชรว่ามันรู้ดี
ได้นะได้นะไอ้เหี้ยนี่กูไล่กาดไล่ไอ้สัตว์ ไม่ถือแล้วร้อยนัด เอ็ม พี ห้า ไปเลย เอ็ม พี เก้าสิบ ไปเลย
เออกูเล่นได้กูเล่นได้แต่ ปืนกูจนปืนกูจน
เจ็บเจ็บเจ็บ อยู่ในบ้าน
แข่งมาได้
มันก็ยิงกูตาย
คุณน้ำถอยมาคุณน้ำ
อืม
ไอ้ตีมันเจ็บแล้วทำไมไม่ยิงมันน่ะ
กูจะเห็นมัน กูมองไม่เห็นมันอยู่สโมกไงเข้าใจไหม
อะ
สวยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
เว้ยเหี้ยตกใจ
หลอกหลอก
กูเห็นศพไอ้เหี้ยตีกูนึกว่าคนเลยเหี้ย
เข้าเอแล้วไอ้เหี้ยประจำเอหมดละ
มันยิงกูตาย เออน่าจะมาเอแล้วแหละ
ยังไงตั้มสไน
ไกลไกลไกล
เฮ้ย กูเอากูก็ยิงมันเจ็บอยู่เนี่ย
แต่มันไม่ตายไง
อะไรเป็น
มีสไนกลาง
กูแปดแล้ว ไป
โอ้ยเหี้ยกูมองเหี้ยไม่เห็นเลย ระเบิด
ห้อง
ไม่มีวาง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 ้
โอ ย
ดักเลยหามุมดักหามุมที่ตัวเอง
มีมีตัวหนึงเจ็บ ไอตัวไอตัวชื่อไอ้นั่นเจ็บนะ
ทางไอ้ตีสองตัว
มันตายแล้วไอ้ตี
สาม
มันรู้
ไอ้ตีคนพกไอ้ตี โอ้ไอ้ควายมึงไม่รีบเปลี่ยนให้เร็วกว่านี้วะ
เจ็บเจ็บ
เล่นเจ็บหนึ่งอีกตัวหนึ่งเจ็บสไน
อีกอีกตัวหนึงเจ็บ ไม่ต้องพีกก็ได้ไม่เป็นไร
อย่าโผล่อย่าโผล่อย่าโผล่ สวยเจ็บเจ็บสไนมาเจ็บสไนมา
ทันไหมทันทัน
ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน
ทัน
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันได้ไงวะโอ้จบแล้ว
มันไม่ทันมันติดเร็วแล้วติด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 พ่อของตายแล้วนะ
จะอ้าว
ไอ้เหี้ย
อืม
ไม่มี มาวางมาวางวางวาง
เออ
โอ้
อืมพ่อ
โอ้
เดินลบ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนไม่ทันเลยสัส
อุ้ยเอ้า
มันไม่มาที่เดิมหรอกมั้ง
ข้ามข้าม มามา รู้เลยอ่ะ
โอ้
มีมี
ไม่ตายเหี้ยคุยเหมือนรู้เลยเหี้ย
สวยงาม
กลางเก็บอยู่นะโดนกูยิงไปนัดนึง
โอ้โห เฮ้ย
ไม่มี มีมีมีตาย
มันจะเห็นทุกซอกเลยเหรอวะ
ไอ้ที่ตัวบนกระดานเนี่ยมันมันมันโหดร้ายเกินไปแล้วไอ้อ้ำ ปกติสไนแม่งไม่มีใครพีคอย่างนี้
เฮ้ย
ตัวไหนตัวไหนโอ้โหมึงนี่วิ่งออกไปทำเหี้ยอะไรเซนเป็นกลไปเลย
อ้าว
โอ้โห
เนี่ยมันรู้ไอ้เหี้ย
ชนะไหมทันไหม
ไม่ทัน
โอเค
ไม่ทัน กู้ไม่ทันหรอกไม่มีกู้ไว
ไม่ได้กู้ด้วยเรียบร้อยเพื่อน
ไวกันดิ
ลาก่อน
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสไนสไนพีคอย่างเหี้ยเลยมันไม่มีใครพีคแบบนั้นเลยด้วยซ้ำไอ้สัตว์พีคเหี้ยอะไรค่อยๆขยับมา เว้ยอย่างไอ้เซนมึงคิดว่ามึงจะหัวแตกกี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยคุยวิ่งมาปาดเลยไอ้เหี้ย
เอ้าเออไอ้เหี้ย
หัวแตกกี่เปอร์เซ็นต์
เจอละ
เหี้ยทำไมมันเงียบเงียบอ่ะ
โอ้ไม่ตายปืนมีกล้องไอ้เหี้ยกูงี้กูเอาไว้นัดยิงแม่งดีกว่า สัตว์เอ้ยไม่ตายเหี้ยเอ้ามองข้างบน
โอ้โห
หัวโคตรเหี้ยเลย
โอ้ไปเจอเลยอ่ะ
ดูดิ
ว่าไม่ใช่ละมั้ง
กูว่ากูว่าแม่งกูว่าแม่งชัดเลยชัดเจนเลย
รู้ด้วยว่ากูอยู่ข้างหลังนะสัตว์
ทำไมกูไม่คิดทำไมกูไม่คิดแบบพวกมึงเลยวะทำไมกูไม่คิดว่ามันมันไม่ได้ใช้โปรวะ
ชัดเจนกว่านี้ไม่มี
เพราะมึงโง่ไงอะไรตี ไม่นะไม่นะ
โอ้
เฮ้ยรอบหนึ่ง
โหไอ้สัตว์
ตาย
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายสอง
รู้ด้วยว่ากูอยู่เอามาได้
วางวางวาง
เฮ้ยบ้านมาทางกูมาทางกู
ได้แล้วแล้ว
โอเค
เซนพลิกไปที่เซน อุ้ยเฮียอะไรเนี่ยมุกเม้นดีเกินไอ้เฮีย เจ็บแล้วเจ็บเจ็บจัดเลย
ยิงกูตาย
เออมันหันแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะไอ้เฮียไอ้เซนออกไปปุ๊บกูวิ่งออกไปต่อ
โอ้โห
ดูไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
แต่ ยิงยิงดักเลย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยยังเห็นมิติ
มันรู้มันรู้ไอ้เฮีย
เป็นไง
ไม่ใช่แล้วไอ้เฮียนี่
มันเห็นมิติได้ไง
กูนึกว่าถือกูนึกว่าถือไฟฉายมาไอ้สัตว์
อืม
ไอ้เหี้ย ไม่ใช่ก็เหี้ยแล้วส่งรายงานเลยไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเล่นแบบนี้นะไอ้เหี้ยตัวเดียวเก็บห้า คุยมึงเจอโหดร้าย
แล้วเก็บห้าหลายแล้วด้วยไอ้เฮีย
ไอ้สัตว์
ไม่เกินมนุษย์ไปแล้วไอ้เฮีย
ไม่ใช่คนเล่น
วางแผน
Oh shit. Here we go again.
ไอ้กลางมันโดดลงตัว
ไม่รู้อะไร
ตายสอง
เอา
เฮ้ยอย่า What the fuck
ไอ้ที่กูก็มานะ
มึงดูไอ้เหี้ย
กูโยนระเบิดใส่เพื่อน
ไอ้เหี้ยอ้าวแม่งโยนระเบิดอัดกูเลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย
กูเหลือเชื่อเลย แม่ง
ตาย
ยิงมันเนี่ย เอาผู้หญิงอีดอกนี่กลับไปญี่ปุ่นที่
มึงเอามีดไล่ตอกแม่งดิไอ้สัตว์ เอามีดไล่ตอกมันไอ้เซน
ทำกระสุนหมด
ไอ้เหี้ย ไอ้เอ้าเอ้า ไอ้ตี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  ทำไมไม่เอามีดไล่ตอกมันวะไอ้เซนไอ้เหี้ย
ทันอยู่
อะไร
ชนะ ถ้ามึงเอามีดไล่ตอกมันอ่ะมึงไงก็ชนะ
ไอ้เพชรเพชรอยู่ฝั่งนี้แหละ
ฝั่งนี้พ่อมึง
ก็ฝั่งนี้อ่ะก็ฝั่งบ้านมันเลย
กลางกลางกลาง
มันยิงเข้ามันยิงเข้ากระบาลกูกูจะตายอยู่นี่แหละไอ้เหี้ย
เข้าไปแล้ว
ไอ้ตัวนี้ก็บอกเนี่ยไม่มีพลังเหี้ยอะไรหรอก
ไม่มีพลังเหี้ยอะไรแอคไอ้สัตว์ ตายหนึ่ง
ก็มาดิ
มันอยู่ข้างนะ
โอ้ควายเอ้ย
มันอยู่ซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยโดนหัวกูเลย
เอส
โอ้พ่อมึงอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
เขาโคตรเก่งอ่ะ
เก่งเกินไปเหี้ยเก่งเวอร์เกิน อุ้ย อ๋อ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยหัวแตกไอ้สัตว์
เอาไปโดนยิงหัวเลย
ไอ้ตีไอ้ตีเมื่อกี้มึงดูจอกูอยู่ไหม
ระเบิดตกฐานนะ
เออ
นี่ไง
เนี่ย ไอ้เหี้ย
เอากูอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรสุดอะ ไม่มีใครทำได้อะแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งมาปุ๊บยิงหัวไอ้เหี้ย เกินไป
รู้สึกไม่ค่อยเชื่อหรอกตอนนี้ก็เริ่มเชื่อแล้ว
โอ้ยไม่ขนาดนี้เลยครับ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าหมดแล้วเข้าหมดแล้วเข้าเข้ากลางกลางกลางเยอะ
อ้ำอยู่กลางแล้วอ้ำ
อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตาย ไอ้เหี้ยยิงเข้าหัว
มันอยู่มิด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 
เอออยู่อยู่บ้านมันอยู่
อยู่ฐานอยู่ฐานเจ็บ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 
มึงดูดิ
สวย
มันยิงไอ้ดิไอ้เหี้ย
จะเข้าเอ
อะไรครับ
เข้าเอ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 
ถอยถอยไอ้เล่นไม่ต้องเลย
อย่างอย่างน้อยอย่างน้อยมีเพื่อน ห้า
อุ้ยไอ้เหี้ยข้างบน พ่อมึงอ่ะ เออ
อยู่ในฐาน
อีกตัววางแล้ว ในฐาน
แต่มึงเข้าพร้อมกันเลยจะเอาไฟเลย
ไอ้ตีอ้อมเลยตี
อุ้ยนี่ไง
โอเค
โอ้โห
นี่ไง
นี่ไง
ยิงปุ๊บหันปั๊บอ่ะ
ระเบิดโพยิงหัวเลยอยู่ในในอยู่ตรงวางระเบิดเลยอ้ำ
ยิงทางนี้แหละ เจอ ทางซ้ายปุ๊บ
ล็อกเออ
นี่ไงเออเป็นไงไอ้เหี้ยเขาแบบฟังเสียงไงผมฟังพระเอกไง ผมฟังร้อยล้าน
ดูไอ้ติ๊บยิง
นี่ไงยิง
พ่อมึง
อ่ะ ไอ้ติ๊บผ่านไปเจอยังไงยังไงตี สวย
สวยทำได้
ต้องพูดตรง
โอเคบุก
เอ
ครับบีแล้วครับบีแล้ว
ไป
เรื่องที่ยังเอากูอยู่กันเนี่ย หน้าด่านแม่งรู้
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือสองตัวเอา
เฮ้ยมึงดูดิ
ยิงดักรอ
เอาตัวสีฟ้า
ยิงดักกูอ่ะ
อ่ะ
นี่ไงไอ้เหี้ย
แล้วยิงทะลุยิงทะลุกำแพงหากูไอ้สัตว์ มึงเกินไปแล้ว
เวทเวทเวทไอ้ไอ้อ้ำมันรู้ไว้อ้ำ กูจะเข้าไปในสโมองแล้ว
ไอ้สัตว์
มึงคิดว่ามันจะอยู่ตรงกูกี่เปอร์เซ็นต์นี่ไงเป็นไงเออเป็นไงเป็นไงไอ้สัตว์กูอยู่ในสโมก
วินโดว์แล้ว
วางไหนอ่ะ
เอมาเลย
เอามันวางเอเพชรมึงทำมึงเขาทำอะไรกันทำอะไรกันอยู่เนี่ย
มันรู้อ้ำมึงตายแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่เกิดมึงก็ตาย
โอ้
มันคิดอะไรเยอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ได้คอนเทนต์
มึงดูมันยิงมันยิงรออ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ยังไงครับ มึงดูกระสุนชิปอ่ะ
สัตว์
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อยู่ตรงกูไอ้เหี้ยตาย
ตาย
โอ้
โปตายโปตาย
ไม่ไม่ตาย
ไป
ตาย
กูอยู่อยู่ที่
ตัวตายตัวตาย
เออโปโปตัวใหญ่ตาย
เออ
ตัวใหญ่ตายเลยตัวเล็กตัวเล็กอาจจะแบบคอคอทีมเอา
อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่เก่ง
เฮ้ยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยใครบังกูวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
อัดตูดอัดตัวดำมัน
มันอยู่ในห้องอยู่ในห้องนี่แหละ ไม่รู้
โอ้พ่อมึงไงเหี้ยยิงดีดจัดเลย สวยอัพ ไหนวะ
มึงมึงเชื่อกูไหมมึงมึงลองไปกองกันอยู่ A หมดเอาไหมห้าตัวเนี่ย
เออเอาดิ
ลองไป A หมดปุ๊บมันจะวาง B มึงเชื่อไหมเฮียมันไปหายไปค่าดัน
โอ้มันยิงทะลุสโมกอ่ะไอ้เหี้ยมึงคิดดูยิงทะลุกล่องอ่ะมึงยังไม่รู้เลยว่ากูอยู่กล่องไหนอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเวอร์อ่ะ
เข้ามาเข้า
ลงแล้วเหรอ
นี่ไง เอาละ
กูนั่งนี่แหละแต่มันก็พีกมายิงกู
สามหนึ่งกับ
ไม่เจ็บ
ไม่ตอนนี้มันไม่ยิงเลยว่ะ
สามหนึ่งอ่ะมันโดนเก็บ
กับโปตัว เฮ้ยพร้อมกันโผล่พร้อมกัน
แฟดแล้ว
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน ตาย
เนี่ยไอ้เหี้ยไม่เก่งเลยสัตว์เอ้ยเว้ย
โอ้บางกันก็ไม่เห็นเก่งเลยนี่หว่าไม่กล้ายิงหรือเปล่ากลัวล็อกหัวรัวๆหรือเปล่า
ยิงที่อะไรสี่สิบเจ็ดกับห้าสิบตัวพ่อมึงขนาดกูยิงได้แค่ยี่สิบห้าตัวตายยี่สิบห้าเกินไปเฮีย
เก่งโง่
แบนมันด้วยครับแบนครับ report ไอ้เหี้ยไม่สน
กู report แล้ว
กู report ถึงร้อยไอ้เหี้ยไม่โดนเลย
ไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว
วิ่งออกไปเลยเว้ย
ไอ้ที
ทำลุกข้ามข้าม
เอ้ายิงไม่โดน
<laughs> เอ็กซ์มีดอะดิไอ้เหี้ย
เอามีด
มันจะเอามีดไล่เฉือนมันไอ้สัส
กินไปดิ
โอ้โง่
เนี่ย
มันออกไปแล้วพี่
ประตูปิดชีตอ้าวออกไปละ